ตัวเดียวโนดดอกปลานพี่น้องเอ้ยจะจำรานนักหน้า น้องเปียกก็มาก็เป็นพระรอง น้องเปียกก็มาก็เป็นพระรอง โดรานี้ตะกนาผมเป็นเจ้าของ ว้า กูเป็นเจ้าของโดราแหละเจ้าการป้าเออปุ่นเคลหน้าไปรอดแน่มึงออกไปยกขึ้นไหว้พี่น้องที่ผมเป็นพระ มาวันนี้ผมมาเที่ยวยะลา สองคนน้องเปียกสบายหัวใจ รูปร่างไม่ดีรูปผมไม่ล่อ ฮัดดำโดรามือผมไม่แดง ขอให้ท่านชมกันจะให้สมใจ น้องน้องพี่พี่บรรดามาควัง คืนนี้รำวงพร้อมนั่งมาลายู มองเห็นนายแพ้กรอบร่างไม่สวย กูฟังไม่รู้เรื่องเลยนั่นกูไก่บาอยู่นี่ฟังไงเนาะนั่นแหละ ร้อยกันมือไปไม่รอดแต่ปลันก็ต้องมาไปบดไปกรอนเลยบดกรอนมากูถ้ากูว่าลูกแล้วมึงนึกก็แต่มึงไอ้ไอ้มันร้อยมันแต่เผือนตำใจนี่นั่นแหละเผือนแท้จริงอยู่แล้วแต่มันว่าร้อยแล้วฉังอะไรไหมนั่นแหละ เราตั้งซ้ำตามที่คิดแล้วอย่าให้ผิดพลาด รอโอกาสต้องดวงเดือน นั่นเหมือนรวมใจ เราคิดว่าพี่รวมทองและน้องรวมสาย ตอนดับไว้ที่วัดว่าอยู่อาศัย จะตั้งก็รอไหวไฟซาไล อ๋อเราจะเติมใจนิทาน บอกให้ตานไม่ฟัง ให้ตานฟังแล้วจะก็เติมใจนิทาน แล้วก็จะนำท่านผู้ชม มาพบ กับยายธรรม พร้อมไปด้วยลูกชายที่ชื่อนายทวน พ่อของทวนนั้นตายซะแล้วมีแต่ยายอยู่ที่กระท่อมน้อย ขณะนี้ ทวนมาถึงที่บ้าน ยายทำจึงเอ่ยขึ้นว่า เมามาแล้วลูกไอ้ทวน แม่เอ้ยกูกลุ้มใจกับมึงหัวจีระเบิดเลย กูจีตายตั้งยืนแล้วลูก ยุคนี้สมัยนี้นี่ลูกเอ้ยที่ยังเมายังไม่ไม่คิดจะสร้างตัวสร้างตน <laughs> แม่ แม่เข้าใจว่ากูเนี่ยเป็นบุคคลที่ไร้ความหมาย แต่แม่ไม่ได้รู้ถึงผลลึกลับ เอาละแม่ แม้แต่กูจะเมาไม้กูไม่อยู่ติดบ้านยังไงก็ดี แต่ขณะนี้กูมีข่าวดีที่จะกลับมาเล่าให้แม่ฟัง ไอ้คนเรานี่มันขึ้นอยู่กับดวงหรอกแม่ ดวงอะไรที่ไหนแล้วล่ะลูกแม่จะรู้กูจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวนี้ โอ้ในขณะนี้ที่เจ้าทวน มาสร้างแต่ความกวนใจ ในขณะที่เจ้าทวนมาสร้างแต่ความกวนใจ ไงผู้ใหญ่คือมารดาสุดราคี โอ้ตัวน้อยแม่ไม่เคยจะเป็นสุขมาแล้วนะลูกนะ ตั้งแต่มีเจ้าก็สาวแต่ทุก สุดจะมองสิ นั่นหรือคือพอเจ้าตายไปหลายปี อยากให้ลูกดีจึงถูกกำเจ้าแล้วก็เฝ้าพรม ต่ำส่วนนารายแล้วก็ได้ปลูกผัก งานที่นักจะลูกลอแล้วว่าไม่เหมาะสม เอาโจ้กองกลองปลิ้นมากินด้วยความนิยม มึงมีแต่ชมว่าดีแต่ราคีมันติดตัว สังคมก็วิจารณ์ผ่านไปหมด กูโศกสลดไม่สิ้นสุด นั่นคือจุดปวดหัว ตั้งแต่เต่ยใหญ่นี่ตุกกำเจ้าฟ้ามองมัวสงสารตัวตันใหญ่ เมื่อลูกใจยังมี ไปนานนานต่อผ่านกลับมานะลูกนะ ไงแม่รับแต่ความรำคาญ ไปนานต่อบ้านกลับง่ายแม่รับความรำคาญ ไม่ต้องสั้นผู้เกิดกล่าว ว่าสาวทวงสี นี่ลูกเอ้ยไอ้ทวนกูกลุ้มใจกับมึงนอนไม่หลับกินไม่ลงมึงรู้ไหมประชาชนในตำบลหมู่บ้านใกล้เคียงแทบจะทุกครอบครัวพากันวิจารณ์วายทวนลูกกูนั่นเลวปัดสอบที่ข้าระยำเลวซ้ำจอโกงโครงปลิ้นหลักเหล็กขโมยน้อยคิดว่าสมบูรณ์อยู่ที่มึงสารพัดอยู่ที่มึงทุกอย่างลูกเอ้ยกูผู้แม่นี่กลุ่มใจจะจับพุทโธในครั้งที่มึงเล็กๆกูเป็นบ่วงว่วงแงนว่ามึงจะร้อนมึงจะไม่ได้กินนั่นก็ถูกอยู่แล้วพอมึงใหญ่คราวนั้นยังบวกเพิ่มเป็นทวีคูณแทนที่จะได้ตูเล่าเบาคลายไปเล็กน้อยมันกลับกลายเป็นถุงนักกับไม่จะต้องคิดไว้ทวนไปเที่ยวงานนั่นน่าจะไปจีบลูกเมียของเขาไปโครงกินเหล้าเมายาเล่นการพนันช่อโกงโครงปลิ้นเพื่อนจะฉกจะต่อยจะทุบจะตี แม่เข้าใจคนอย่างกูนี่แม่คิดหรือว่าจะมีใครกล้ามันจะมีใครกล้า ทุกหัวระแหงเอ่ยชื่อว่าไอ้ทวนและรับรองสยบ ว่าแต่กูจะคบค้าสมาคมมันหรือไม่เท่านั้นเอาละแม่อย่าไปพูดอะไรให้มากนะมาเดี๋ยวนี้กูอยากจะมาบอกแม่จะให้รู้ว่าโชคมันดีสำหรับกูโชคดีเปลือลูกกูเดินทางจากแต่สถานที่นี่ก็ไปหลายวันด้วยกันจนวันหนึ่งไปบรรลุสู่สถานที่นครคันธารม เป็นเมืองที่ไม่มีกษัตริย์ไม่มีพระนางเจ้ามีแต่ฟ้าหญิงหนึ่งพระองค์ ชื่อนุจารีในขณะที่กูรู้จักกันแล้วก็เข้าไปทำความรู้จักหรือสนิทสนมกลมเกลียวกันแล้ว ข้อฟ้าหญิงถามว่ากูนี่ชื่ออะไร กูคนฉลาดนี่แม่กูเป็นนักประสบการณ์แทนที่กูจะบอกว่ากูชื่อไอ้ทวนเฉยๆมันไม่เพราะกูเลยใส่ตัวทองเข้าไปด้วยกูให้มันรู้จักว่ากูนี่ชื่อทวนทองอ๋อชื่อทวนทอง <laughs> มันเพราะกันจังเลยลูกนะคนนั้นน่ะสิ มันถามว่ากูนี่อยู่ที่ไหนกูไม่บอกเลยว่ากูเป็นลูกของตายายกูบอกว่ากูเป็นราชโอรสกูก็เอ่ยติดต่อขอความรักมัน มันบอกว่าตกลงแต่ขอให้กูรีบมาเตรียมสิ่งของทองมันไปมั่นกันตามขนบประเพณีเลยรีบร้อนมาหาแม่ต้องการจะให้แม่จัดการเรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยใช่อะลูกทำเพื่อกูอยากจะให้แม่ขายบ้านขายนาขายสวนแล้วก็ซื้อของไปมั่นเมียแม่เอ้ยยายทวนเออเท้าที่มึงพูดพูดที่ลูกกูได้ยินและกูฟังแต่กูไม่เชื่อกูว่าเป็นซึ่งควายยิ่งแล้วด้วยตาอย่างมีตาของเขาคงจำแววแกลงเชื่อว่ามึงไอ้ตัวไส้ตัวทองกันไปเลยมันจะเป็นทองเมื่อในตัวนั้นน่าเป็นได้ไหมกรณีที่มึงบอกว่าเจ้าควายชายแม่เอ้ยใครเชื่อล่ะลูกวุ่นข้าวเจ้าตัวของบุคคลบุคลิกลักษณะมันบอกให้เห็นเด่นจ้ะกูเชื่อว่าควายยิ่งคงจะไม่รัวหม้อลงโรงอย่างตกลงแม่เชื่อกูเถอะเอาละจะจริงหรือไม่จริงก็ไม่ว่าแต่กูเสียใจด้วยที่ว่าตั้งหน้าตั้งบ้านตั้งไรกูไม่ขายทำไมกูเคยเตือนมึงนักหน้าเลยลูกเล็กเล็กเล็กหรือมึงรุนเบาบอกไว้ตัวเนอที่ดินว่างเปล่าตั้งสองสามรายนั่นลูกข้างบาทจัดการพลิกพื้นก้อนดินปลูกฟักกาปักแควกแตงกวา หรืออะไรต่ออะไรก้องที่ค่ายได้มึงไม่ค่ายไอ้เต่าแต่ปลูกนี่ลูกกูพาไปค่ายเองได้สตางค์เลือดจากสื่อเคยเกลือปูปลามาที่ครอบครัวและจะนำไปฝากธนาคารนำไปฝากออมสินอย่าลืมว่าเงินหมื่นเงินพันมันมาจากบาทหรือที่ที่ละเล็กที่ละน้อยสะสมกันข้าวกันพอนานมันนักจะมากขึ้นเมื่อได้สตางค์เราอยู่บนกองเงินกองทองแล้วมึงจะเจียวลูกใครที่ไหนได้เฮินนี่แหละเป็นแก้วสารพัดนึกแต่ไม่ให้รู้เพื่อไอ้ทวนมึงไม่คิดทำตื่นเช้าปุ๊บไปอยู่ตามคิวรถรถทุกคันเมื่อในทวนหุ่นเที่ยวยานอยู่ตามปากตู้รถตามท้ายรถสูบยาไปงาไส้กินอยู่กับนายคิวดูดอยู่กับนายคิวโรงแรมไม่แก่ทวนไม่รู้เองก็บอกกูตั้งเพ สองไม่แก่ทวนไม่รู้เองก็บอกกูตั้งเพไปติดต่อหาผู้ยิ่งไงคนนั้นติดต่อหาผู้ยิ่งไงคนนี้อ่าคอยเจรจากับผู้ยิ่งที่หากินบนโรงแรมวัตราคาสี่สิบจ่อยบอกว่าห้าสิบพักง่ายไอ้ทวนสิบบาทไปเสียปาดปากตุ้งปาดปากขั้นอยู่ตามเต้วนั่นเลยลูกมึงรู้หรือไม่ว่าการหากินแบบซกรกปนนั้นมันตั้งตัวไม่ติดตอนนี้พอที่ได้ลูกได้เมียต้องการที่มาให้กูค่ายบ้านมรดกเดิมกูพามาตั้งแต่คราวผู้ยาตาตัวไม่ลูกเอ้ยไอ้ทวนกูไอ้เผือนลูกเผือนตายกูลูกกูไม่ได้ใกล้สมบัติไปถือเมียไงมึงเอ๊ะแม่กูลูกแม่เนี่ยแม่จะไม่รักหรือกูรักถ้าหากรักแม่ขาย กูไม่ขายเอาแม่ไม่ขายก็แม่ไม่รักกูรักลูกรักขายสิกูไม่ขายไม่ขายก็ไม่รักโอ้นี่มึงพูดยำซ้ำซากว่าถ้ากูไม่รักเนี่ยมันเสือลูกไอ้ตัวเธอไม่รักก็ดีสิกูไม่จำเป็นจะต้องเรียกแม่กูเรียกว่าอีแกเสียเลยโอ้ตักหัวพอมึงตายนุ่มกูแจงลูกล้นเลยไอ้ตัวนี้กับกูนี่เรียกอีแกมันส้มเลยลูกที่กูเลี้ยงกูเกิดมึงมาจะพูโตลูกอะไรเป็นเช่นนี้ แม่อะไรแกที่เปล่าๆไม่เกิดประโยชน์แม่ที่แม่ไม่ขายนาไม่ขายบ้านแต่มันเมียแกกูนะแม่จะดูละครทักฉากเอาไหมกูจะแสดงให้ดู ดูบทบาทของพระเอกที่มันทารุณแม่ในฐานะที่แม่ไม่ยอมขายบ้านเนี่ยแม่จะดูไหมดูไหมแม่ บอกความจริงว่าทุกถิ่นตำบลหมู่บ้านเขารู้จักไอ้ทวนกันหมดมาแม่คนเดียวที่รู้จักกูน้อยไป แม่เอ้ยมึงย่อยเป็นในเสื้อเป็นจอมโจรกับกูไม่ลูกเอ้ยแกเดือไงกลัวมึงไม่มีทางก็ดีสิ จะได้รู้กันว่าแม่จะอยู่หรือกูจะไปกันแน่ <laughs> คนแก่บัดซบอย่าอยู่ให้หนักแผ่นดินจะดีกว่านะแม่นะอยู่ไปก็ไม่เกิดประโยชน์ งอเราก้ามาวนตอนกลับกับคุณยาย ว่าใกล้ๆบ้านลือหน้าแต่ท่านไม่ปราณีอย่าหน่อยใจไอ้ทวน ว่าทวนลงโทษ อย่าน้อยใจทวนแล้วว่าดวนลงโทษ แม้จะโกรธหรืออย่างไรนะแม่นะแม่ควรจะไปเมืองพี่ วอนไม่ปลงตกลงใจ หรือแม่ไม่ใจดีแล้วโดดก้าวตีตันใหญ่เรื่องไม่ค่ายหน้า